สวัสดีครับเพื่อนๆที่ตามรับชมรายการหลัง CH นะคลิปนี้ผมจะมาทำการเปิดบัตรสุ่มครับผมก็คือบัตรสีม่วงระดับ Silver นั่นเองฮะซึ่งตอนนี้มีกิจกรรมนะครับผมนี่ตัวนี้ครับผมบัตร Silver ระดับสีม่วงครับมีทั้งหมด31ใบนะ31ใบนั้นนะครับผมพอดีว่าตอนนี้มีกิจกรรมครับผมนะกิจกรรมในกระดานผู้นำครับเขาให้เปิดนะครับผมนี่บัตรสีม่วงครับระดับ Silver ถ้าเปิดได้คะแนน 8,000 เนี่ยก็จะมีสิทธิ์เปิดนะครับบัตร Ultimate ทุกคนซึ่งบัตร Ultimate นั้นผมยังไม่เคยเปิดสักครั้งเดียวนะทุกคนเพราะว่าแต่ก่อนเนี่ยนะครับได้บัตรสุ่มมาก็เปิดให้เพื่อนได้รับชมเลยก็ไม่เคยได้เปิดบัตรสักทีซึ่งการจะเปิดบัตรนี้ได้นั้นต้องมีคะแนนทั้งหมด 8,000 นะครับเปิดบัตรสุ่ม1ใบมีคะแนน250ชนะ1ครั้งมี150ผมเองเนี่ยมีบัตรทั้งหมด31ใบถ้าเปิดทั้งหมดเนี่ยนะครับเนี่ยถ้าเปิดทั้งหมดเนี่ย ผมก็จะมีโอกาสนะครับได้บัตรตัวนี้นะครับขาดเพียงแค่200ขาดไปอีก250คะแนนซึ่งหมายความว่า ผมต้องไปเล่นเพิ่มนะครับให้ชนะอีกประมาณ15ตานะทุกคน15เกมนั่นเองนะก็เรียกได้ว่าคงจะเหนื่อยนะครับผมแต่ผมคิดว่าผมจะเอามาให้ได้นะเพื่อจะเปิดเป็นครั้งแรกก็ให้เพื่อนๆนั้นเป็นกำลังใจครับ โอ้ยเสียงแหบกันเลยทีเดียว นะครับก็ให้เป็นกำลังใจฮะเมื่อได้บัตรมาแล้วผมก็จะทำคลิปเปิดให้เพื่อนได้รับชมครับก็ถือว่าเป็นการเปิดครั้งแรกเลยนะตั้งแต่มีบัตร Ultimate ก็ไม่เคยเปิดสักทีนะครับ วันนี้ฮะเดี๋ยวเราไปเปิดบัตรสุ่มกันเลยครับผมนี่มี31ใบฮะ ภายในบรรจุไปด้วยเดกอนแพะคนขับต่างๆและชิ้นส่วนฮะผมเองก็ได้ครบหมดแล้วนะก็จะมาเปิดให้เพื่อนได้รับชมไปพร้อมกันแล้วก็ลุ้นไปด้วยนะครับเดี๋ยวจะดูซิว่าจะได้ไหม นะครับคือ กะว่าจะเปิด คือเราก็ต้องตั้งความหวังใช่ไหมว่าเราจะได้อะไรเพราะฉะนั้นเราจะตั้งความหวังว่าเราจะเปิดให้ได้ Dragon แล้วกันเนาะเพราะ Dragon มันเป็นหุ่นยนต์ใหม่นะทุกคนดูซิว่าจะได้ไหมนะครับเรียกได้ว่าลองไปเดี๋ยวเปิดใบหนึ่งก่อนครับเพราะว่ามีเศษอยู่1ใบฮะ เราก็ต้องเปิด1ใบก่อนเลย ปึ๊บนะครับดูซิว่าเป็นยังไงเขาเรียกว่าเปิดเศษก่อนครับ ชึบ ชึบชึบ ชึบชึบ ดูซิว่าเป็นยังไงฮะดูซิว่าจะเกลือไหมซีซั่นที่แล้วนั้นอยากได้อะไรก็ไม่ค่อยได้นะแต่ซีซั่นนี้นะครับได้มาหมดแล้วฮะ นะครับ ได้มาครบหมดทุกสิ่งอย่างแล้วนะครับได้แพะ limited มาเรียบร้อยแล้วแต่ก็ขาดปืนนะครับให้ครบชุดนะที่เป็นตัว limited นะครับสวยๆอ่ะยังขาดอยู่นะครับอีก3กระบอกนะทุกคนก็ไม่รู้ว่าจะได้หรือเปล่านะ ก็ไม่เป็นไรนะครับนี่ฮะนะครับดูอีกทีนึงว่าจะเอาแพะนะครับหวังตั้งความหวังว่าจะเอาแพะฮะ ถ้าไม่ได้เป็นตัวก็ขอเป็นชิ้นส่วนแล้วกันนะครับ ก็เปิดกันเลยฮะ นะครับ แล้ววันนี้ครับถ้าไม่มีอะไรผิดพลาดนะครับเจอกันใน stream นะครับผมเวลา 19:30 น.นะว้าวลุกมาครับผมโอ้โหชุดแรกนี่สวยฮะ เฮ้ยนิวตัน อย่างสวยครับได้ครบเลยอ้าวคนขับครับผม นะ คนขับอีกแล้วฮะ คนขับครับผมโอ้คนขับเดกอนมาครับแล้วก็ชิ้นส่วนครับคราวนี้ นะชิ้นส่วนมาแบบรัวๆโอ้โหชิ้นส่วนเดกอน ชิ้นส่วนเดกอนครับผม โอ้โหได้ชิ้นส่วนเดกอนครับแต่มันน้อยจังเลยอ่ะเหมือนกับได้ยินนะเหมือนกับว่าได้ยินว่าเราตั้งความหวังว่าจะได้เดกอนนะ ก็ให้ชิ้นส่วนมาแต่แบบว่ามันน้อยเกินไปนะครับชิ้นส่วนแบบนี้ เมื่อไรมันจะได้ครบแล้วฮะสงสัยต้องรอซีซั่นหน้านะดีนะที่เราไปเปิดครั้งที่แล้วครับที่ผมเปิดให้เพื่อนได้รับชมนั้นได้มาแล้วนะ <laughs> 2 ตัวเลยด้วยซ้ำ โอ้โหชุดนี้ครับคนขับลุกมาครับผม ปึ๊บ แล้วต่อไปฮะ คนขับนิวตันโอ้โหนะครับให้ไททันด้วยให้คนขับด้วยคนขับแพะมาอีกแล้ว โอ้น้องเซเว่นมาอีกแล้วครับผม เอาซ้ำเลย โอ้โหชุดนี้ครับบอกได้เลยว่า ได้ผลขับกับชิ้นส่วนเนี่ยไม่ค่อยสวยเท่าไหร่นะทุกคน <laughs> นะครับไม่ค่อยสวยเท่าไหร่นะครับจังหวะนี้แล้วก็ชิ้นส่วนของเดกอนเนี่ยเล็กน้อยนะ ครับก็ได้มาเป็นพันอยู่2อัน นะครับ อันนี้ชิ้นส่วนถือว่าได้เยอะอยู่ ต่อไปครับก็จะเป็น10ใบสุดท้ายนะทุกคน นะครับ ซึ่งแน่นอนว่านะครับ มันจะได้ไหมอะ10ใบสุดท้ายแล้วครับผม ฟึบ มาลุ้นไปพร้อมๆกันครับเปิดเพื่อความบันเทิงฮะเฮ้ยผลขับมาอีกแล้ว โอ้โห นะครับ เฮ้ยนิวตันตัวที่2เฮ้ยงูมานะครับ อันนี้ถือว่าใช้ได้นะครับได้อะไรที่เป็นชิ้นเป็นอันอย่างนี้แล้วก็ชิ้นส่วนครับโอ้ชิ้นส่วนครับเนี่ยถ้าได้ชิ้นส่วนทีละสัก 1,000 นะครับหรือแบบบึ้มๆทีละ 5,000 เนี่ย คือมันก็จะได้เดกอนไปแล้วนะเฮ้ยอันนี้เดกอนครับเฮ้ยพอบนหน่อยได้ 1,000 มา2อันเลยครับผม ก็มีประมาณนี้ครับนะชุดนี้ถือว่าได้ชิ้นส่วนเดกอนมาค่อนข้างเยอะเลยทีเดียวนะครับ ถือว่าเป็นการดีนะอันนี้ถือว่าดี นะครับ แล้วก็แน่นอนฮะหมดเป็นที่เรียบร้อยครับนี่ฮะตอนนี้ก็เตรียมตัวไว้แล้วนะครับผมสำหรับเพื่อนๆที่รอดูการเปิดนะครับ บัตรเพื่อตามหา Retro Crisis มีแน่นอนนะก็จำ EP ไม่ได้แล้วว่า EP ที่เท่าไหร่แต่ก็จะมีการเปิดตามหาแน่นอนเพราะผมยังไม่ได้ครับทุกคนนะครับตามหามา2ซีซั่นแล้วนะครับก็ยังไม่ได้สักทีเดี๋ยวเราไปดูกันหน่อยครับว่ามีชิ้นส่วนอันไหนครบไหมโอ้โหไม่มีเลยครับ นี่ฮะ โอ้โหยังไม่มีชิ้นส่วนหุ่นตัวไหนที่ครบเลยนะ สำหรับการเปิดในครั้งนี้ ชิ้นส่วนปืนครับอุ้ยอันนี้ไม่เกี่ยวเลยไปได้มาจากไหนสงสัยได้จากกิจกรรมแคลนนะทุกคน ก็สะสมจนครบปืนฉมวกก็เก็บไว้อะนะครับเก็บไว้ก่อนฮะ ของมันขายได้นะทุกคน เดี๋ยวเราไปดูกระดานผู้นำกันหน่อยฮะว่าเป็นแบบที่ผมบอกไหมนี่ครับ ขึ้นอันดับ1ฮะ โอ้โหได้ของทั้งหมดมาแล้วนะครับอันดับ1เนี่ยไม่สนใจเท่าไหร่นะแต่สนใจที่บัตร Ultimate ครับผมขาดอยู่250ครับ250แต้มนี้ผมต้องไปเล่นให้ชนะครับผม นะเพื่อจะเก็บคะแนนนะครับแล้วก็มาเก็บบัตรตัวนี้ และถ้าผมได้บัตรมาเมื่อไหร่ ผมจะทำการเปิดให้เพื่อนได้รับชมนะทุกคน15คะแนนนี้เล่นกีตาร์ไว้นี่ ถ้า10เกมชนะ10เกมก็150นะครับผม น่าจะสัก5เกมป่ะ เนาะ อีก5เกม75ก็ใกล้เคียงนะทุกคนน่าจะประมาณ15เกมครับ ถ้าจะให้ขาดร้อยก็เล่นชนะมันให้หมดเลยนะสัก20เกมโอ้โหตายเลยนะ มีเวลาทั้งหมด3วันครับ ก็ฝากเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับแล้วก็คอมเมนต์มาคุยกันได้ครับนะเพื่อนๆคิดว่าผมจะทำได้ไหม250คะแนนครับกับการชนะ ประมาณ 15-20 เกมครับมีเวลา3วันผมจะพยายามทำให้ดีที่สุดนะสงสัยต้องไปเล่นโหมดตะลุมบอลแบบรัวๆนะทุกคนจัดชุดใหญ่ลงไปเลยนะ ก็หวังว่าน่าจะได้นะติดอันดับ3ก็ถือว่าชนะแล้วนะครับผมก็อาจจะได้คะแนนตรงนี้มาเพิ่มเติมและจะได้มีบัตรมาเปิดเป็นครั้งแรกเลยนะผมยังไม่เคยได้เปิดเลยนะครับผมและเย็นนี้ครับย้ำอีกที นะครับผมเตรียมหุ่นไว้แล้วนะมีโอกาสเจอกันใน stream ครับเตรียมหมอมาครับไม่เคยเล่นหมอมาก่อนเลยนะ ก็จะมาเล่นให้เพื่อนได้รับชมกันปกติเนี่ยผมไม่เคยเล่นหมอเลยแล้ววันนี้มีออมิงด้วยครับ นะหมอด้วนนะ มีออมิงครับมาเล่นให้เพื่อนได้รับชมนะกันสักหน่อยไม่ได้เล่นนานแล้วนะแล้วก็มีลาวาน่าครับผม น่าจะสนุกนะครับผมถ้าไม่ติดเรื่องอะไรสักอย่างก็น่าจะ stream นะครับเวลา 19:30 น.เจอกันแน่นอนนะครับฝนฟ้าคงไม่ตกวันนี้ดูแล้วนะครับหรืออาจจะมาเร็วสักหน่อยก็คอยติดตามรับชมนะครับผมสำหรับคลิปนี้ก็ต้องลาเพื่อนๆไปก่อนแล้วนะครับก็มีอะไรก็คอมเมนต์มาคุยกันนะครับใครคิดว่าผมทำได้หรือไม่ได้คอมเมนต์มาคุยกันฮะเพื่อเป็นกำลังใจเอาไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าบ๊ายบายสวัสดีครับผม